สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมเทพน่าเล่นมาใหม่นะสำหรับใครที่ยังได้เกมมาใหม่แล้ว หรือว่ากำลังตามหาเกมน่าเล่นมาใหม่ก็สามารถดูเกมจากคลิปไปได้เลยนะ ส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผม โอเค let's go เกมอันดับที่สิบ Star Wars Hunter ก็ผมสำหรับใครที่ได้เกมยิงปืนหรือว่าจะได้เกมมาต่อสู้ก็นี่แล้วก็ผม ถ้าใครเป็นสาวก Star Wars อยู่แล้วก็นี่เลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมต่อสู้ดมาดูเดือดมากๆเลย ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครจาก Star Wars คือเยอะมากๆครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือเท่ระเบิดมากๆเลยนะ ต้องบอกเกมมันคือไม่ได้แค่เท่อย่างเดียวแต่ว่าตัวละครแต่ละตัวจะใช้อาวุธต่างกันด้วยและจะมี skill ให้เราใช้ด้วยครับผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลย คือแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้นะภายในเกมเนี่ยจะมีหลายอย่างให้เราทำมากครับผมจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะไม่ใช่แค่เราต้องต่อสู้อย่างเดียวคือจะมีลูกเล่นให้เรากดเยอะมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมแน่นอนเกมนี้สำหรับใครที่เป็นคนขี้เบื่อก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะภายในเกมเนี่ยคือภาพค่อนข้างสวยตัวละครเนี่ยคือเยอะพอสมควรก็ผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้แน่นอนเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เด็กเล่นนะเป็นเกมที่มันมากๆแล้วก็ผมติดเครื่องเอาไว้ได้นะถ้าชอบ Star Wars อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผม เกมอันดับที่เก้า Cyber ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ผมสำหรับใครที่เป็นสาวกของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมมาเป็นเกมแล้วนะ ซึ่งในเกมเนี่ยคืออารมณ์คล้ายเกมมาสายลับอะไรอย่างนี้ เราจะได้ทำภารกิจ mission ต่างๆมากมายแล้วก็ผมซึ่งแน่นอน เราจะได้ต่อสู้สุดเดือดก็ผมสำหรับใครชอบในเกมมาต่อสู้แล้วเกมแนวบู๊ก็นี่แล้วก็ผมจะมีอะไรให้เราทำคือเยอะมากๆนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจเยอะมากๆผมเราจะได้ต่อสู้แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆมากมายด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะ ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ แปด Zombie State ก็ผมสำหรับใครที่จะได้เกมแนวชีวิตรอดหรือว่าจะได้เกมแนวที่เราสามารถต่อสู้กับเราเป็นซอมบี้ได้ก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมก็คือซอมบี้เนี่ยจะคลั่งมากๆก็ผมเราก็ต้องต่อสู้แล้วก็เอาชีวิตรอดไปให้ได้ไม่ได้มีแค่ซอมบี้อย่างเดียวจะมีเหล่าบอสต่างๆมากมายเลยด้วย ซึ่งเกมก็คือภาพค่อนข้างสวยนะคืออลังการการสร้างมากๆก็ผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ เจ็ด Disney Storm ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมเหอรถหรือว่าชอบดิสนีย์อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมมาเป็นเกมแล้วนะ ซึ่งเกมนี่คือจะมีตัวละครจากดิสนีย์เนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมเราสามารถเล่นตัวละครที่เราชอบได้ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือภาพสวยสีสันสดใสมากๆเลยนะคืออารมณ์คล้ายเกมในการ์ตูนเลยก็ว่าได้เลย ซึ่งภายในเกมนี่คือเราจะได้แข่งรถกับผมคือต้องบอกว่าจะมีเรื่องเนี่ยคือเยอะพอสมควรนะต้องบอกกันว่าเกมนี่คือไม่ใช่เกมแข่งรถที่เราต้องขับรถเข้าเส้นชัยอย่างเดียวแต่ว่าจะมีพวก skill ต่างๆมากมายให้เราได้ใช้ด้วยนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายด่านมากๆครับผมซึ่งแต่ละด่านนี่คือท้าทายมากเลยสำหรับใครที่ชอบดิสนีย์หรือว่าอยากได้เกมในแข่งรถสุดมันก็นี่แล้วก็ผมภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้เราสามารถเล่นออนไลน์ได้ครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะภาพสวยมากๆเลย เกมอันดับที่หก Star Ski หรือว่า Star Sky นะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดก็นี่แล้วก็ผมนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดมาใหม่ที่อลังการมากๆเลยนะ ซึ่งเกมเนี่ยเราจะได้เอาชีวิตรอดในต่างดาวก็ผมไปกันเจ๋งใช่ไหมไม่ใช่เราต้องเอาชีวิตรอดในที่เดียวก็ผมแต่ว่าเราสามารถเอาชีวิตรอดในดาวต่างๆได้นะคือเราสามารถไปสำรวจต่างๆได้หมดเลยก็ผมซึ่งภายในเกมคือเราสามารถฟาร์มของต่างๆได้เต็มรูปแบบเลยผมเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่อลังการมากๆเลยคือน่าเล่นมากเลยถ้าชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดในต่างดาวอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมจะมีของให้เราครับเยอะมากๆเลยนะฟาร์มของต่างๆได้หมดเลยก็ผมแต่แบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดเลยแต่ต้องบอกในเกมนี่คือภาพสุดจ้านมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีต้องเสียเงินในการซื้อนะเป็นเกมออฟไลน์ก็ผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ห้า Hockey All Star ยี่สิบสี่ก็ผมสำหรับใครที่ชอบฮอกกี้อยู่แล้วและกำลังตามหาเกมในฮอกกี้ก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถสร้างทีมในฝันของเราได้อะไรเงี้ยนะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบฮอกกี้อยู่แล้วและกำลังตามหาเกมในฮอกกี้ก็นี่แล้วผมได้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยนะเพราะในเกมนี้การบังคับทิศทางต่างๆเราการขับเคลื่อนต่างๆเกมนี่คือจะ smooth ไหลมากแล้วผมแต่บอกในเกมนี้ภาพสวยจัดจ้านมากเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ติดเครื่องไว้ได้ครับผม เกมอันดับที่สี่ Strange Hill ก็ผมสำหรับใครชอบในเกมแนวที่มีเรื่องหรือว่าอยากได้เกมในแก้ไขปริศนาเราอยากได้เกมแนวผจญภัยก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมนี้คือถ้าเพื่อนๆชอบในเกมแนวแก้ปริศนาหรือว่าเล่นตามภารกิจอะไรเงี้ยเกมนี้น่าจะเหมาะนะเพราะว่าในเกมนี้จะมีปริศนาต่างๆมากมายให้เราได้แก้ก็ผมแล้วต้องแก้นู่นแก้นั่นอะไรอย่างงี้นะแต่ไม่ได้มีแค่ปริศนาอย่างเดียวแต่ว่าจะมีพวกการต่อสู้ต่างๆให้เราเนี่ยต่อสู้ด้วยนะเป็นเกมที่มีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมต้องบอกเกมนี่คือภาพค่อนข้างสวยเลยคือเล่น smooth ไหลมากครับผมไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยคือเอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์แต่รูปแบบไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะติดเครื่องไว้ได้ครับผม เกมอันดับที่สาม Garena Unbound ก็ผมถ้าพูดถึงเกมเอาชีวิตรอดและอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดก็หนึ่งในนั้นต้องมีเกมนี้นะซึ่งเกมนี้เป็นเกมเปิดใหม่ที่อลังการมากๆแล้วครับผมแน่นอนอันดับแรกต้องบอกว่าเกมนี้เราสามารถเอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้ดิบซอมบี้ได้ครับผมและเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยครับผมเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ซึ่งในเกมนี่คือจะมีหลากหลายอย่างให้เราทำมากไม่จำเป็นต้องเล่นตามภารกิจในเรื่องหรือว่าเล่นคนอื่นอย่างเดียวภายในเกมนี่คือในเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยนะเป็นเกมภาษาไทยด้วยครับผมแน่นอนว่าเราสามารถสำรวจ map ได้เพราะ map ในเกมเป็นค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะแล้วก็ภาพสวยอลังการก็สร้างมากด้วยลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นนานๆได้ก็นี่นะผมต้องบอกว่าเกมนี่คือเนื้อเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ก็ผมสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะหรือว่าเล่นออนไลน์คนอื่นได้ก็ผมติดเครื่องไว้ได้นะ เกมอันดับที่สองถ้าจะได้เกมนะขับรถมอเตอร์ไซค์ชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่แล้วก็ผม Danger Rider ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมในแข่งรถที่มันแบบต่อสู้ได้ด้วยก็นี่เลยนะ ซึ่งปกติเวลาเราเล่นเกมแข่งรถอะไรหรือว่าเล่นเกมขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างงี้เราก็ต้องเข้าเส้นชัยอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้ เราสามารถเอาไม้ไปฟาดหัวคนอื่นได้ก็ <laughs> เป็นไงถ้าใครที่จะได้เกมนะ hardcore ขึ้นมาหน่อยก็นี่แล้วก็ผมคือเราต้องขับรถแข่งรถนั่นแหละแต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาคือเราสามารถต่อสู้คนอื่นได้ด้วยก็ผมเป็นไงเจ๋งใช่ไหมเพราะงั้นสำหรับใครสนใจก็นี่แล้วก็ผมจะมีรถอะไรคันให้เราเลือกใช้ด้วยนะเป็นเกมในภาพค่อนข้างสวยก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็ผม เกมอันดับที่ หนึ่ง Final Fantasy Ever Crisis ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมมาต่อสู้หรือว่าอยากได้เกมไหนที่มีตัวละครเยอะก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมในแฟนตาซีที่น่าเล่นมากๆเลยครับผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครที่เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ย skill นะอลังการมากๆเลยนะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจในเรื่องให้เราทำด้วยครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยสำหรับใครชอบในเกมแนวอนิเมะอยู่แล้วหรือว่าชอบในเกมต่อสู้อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ทุกชนิดนะ โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เกมอะไรเราไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะหรือว่าถ้าเพื่อนๆบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมเพิ่มก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปเราไปได้นะเดี๋ยวจะมีเกมเล่นอีกเพียบแล้วก็ผมรอให้เพื่อนๆสามารถไปค้นหาได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่กดเข้ามาดูครับผมสุขกันมาเฟรนบ๊ายบายกดดูคลิปเราไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ